เราอยู่ท้ายก็เต็มเลยเนาะเต็มเป้าเลย
ได้ถือ รางวัลที่สองเอาเนาะ
แบตเตอรี่
รางวัลรางวัลที่หนึ่งเนาะ
นั่นเลย มีทุกรางวัลเนาะ
รางวัลที่หนึ่งมันอยู่ยาก
รางวัลที่หนึ่งสิ รางวัลใดก็ดีเบิดดีทุกรางวัล
โอ้โหเสียงมากเลย
รางวัลใดก็ดีเนาะมีทุกรางวัล
หมู่แปดตำบล
โน่
สิ แค่ไปก็เด้อ
โอ้ยตรวจทางโทรศัพท์แล้วผมมือเนาะแม่เนาะ ไม่ได้ตรวจทางเงิน
แม่นค่ะ
ใบแล้วคุณเนาะตรวจทางโทรศัพท์ผมมือ พิษรางวัลรางวัลที่ห้า
กินน้ำร้อน
พิษรางวัลไหนก็ รางวัลที่ห้าพิษรวดที่
บ่ให้เค็มเด้
ใกล้เคียงรางวัลที่ห้า
เป็นทางนี้
กินน้ำเบิด
หรือว่าไหนก็
ค่ะนะ
ค่ะก็ถามกู
บ่เศร้าซองแรงซองจบ
ใกล้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
อืม
มันกินฮอดพ่อนั่นดิ
มันสลับตำแหน่ง
โอ้สลับสลับสลับ
มันยังสลับอยู่ค่ะ มันยังบ่เป๊ะ
สองซองเบิดมือ
อืม ผมมเป็นเป๊ะๆจะเธอเนาะ
บ่แม่นบักสองสอง
เป๊ะๆแล้วเตรียมเป่าแล้ว
งวดนี้ล่ะค่ะ
เที่ย
เป๊ะๆงวดนี่แหละเป๊ะๆเลย ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
โอ้เศร้าเศร้าซองแรงเศร้าซอง บ่าย บ่ายโมงซอง
โมงสอง
อยากกินแต่กาแฟเหล้านะ
โอ้
หาซองเช้าสัก
นี่เด้
กินครึ่งหนึ่งมื้อเช้ามื้อแลงครึ่งหนึ่ง ซองสามสิบห้า
ยังบ่แล้วอันนี้เพิ่นน่ะมรณะ
กาแฟใบสองสองพันเสียมันเป็นยาสมุนไพรโอ้ก็อยากมีเงินสั่งนะ
ก่อน
มันแก้ได้หลายโรคเลยอยู่นี่ โรคแก้เจ็บแก้ปวด เวียน
ปัญหาทุกปัญหา มีทางแก้ทางออก
อืมแต่ว่าบ่ขมแต่ว่าบ่บ่หอมมันขมอยู่เด้อ มันนี่เราว่า นี่มันไปสั่งแล้วก็ว่ามีผู้เจ้าเรา เราเรา โอ้เราก็คิดถูก
ลมเนี่ยเนาะมันคือมื้อนี้
คือเฮาไปซื้อของอยู่สะพัด
สองมื้อนี่ลม
ค่ะอากาศมันเย็น
สะพัดได้เงินเฮา
อากาศเย็นนะ
ลงค่ะ
เขาเจ้าก็ไป
อากาศเย็นดี
เฮาก็ได้บุญไปนำเงินเฮา
กัน ที่กระตู้มันข้ามนะกัน
ก็จะซื้อหน่อยสี่สิบแล้วนะ
กันกระตู้ เห็นมันข้ามแล้วก็เอา
มามามาซื้ออีก
กันนี้แล้วกันไว้ก่อนนางเขี้ยวกันไว้ ได้ได้ฟันแล้ว
หนูก็ยังม่านนะเล็กกระตู่อยู่นี่
นั่นแหละยามัน
เจ้าเอาไปสร้างบุญเจ้าก็ได้
ก็ดีย้อนได้อีกครับกี่เคบกัดก็เอายางเพื่อได้ทา เพิ่นมีคุณทั้งโทษมีคุณนี่เลย
เพีย
ฟันบ่หรือบ่ฟันฟันอยู่
ฝันอยู่ค่ะ ฝันว่า ลูกชายเอาแหวนมาซื้อมือคือค่ะ
แว่น แว่นจักวงวงเดียว
แหวนวงเดียวค่ะ
อืมแว่น แว่นมาเซ็ตมือให้
เสื้อนิ้วก้อยนี่แหละค่ะ เส้นนิ้วก้อย
โอ้ แว่นเนาะเป็นแว่นเกี่ยวกับแว่น เปลี่ยนใช้มือ
เอาแว่นใส่นิ้วก้อยให้
เนี่ยเนาะหมอหน้าจะออกนี่เนาะ แม่เนาะ ออกแบบนี้ออกออกตัวเก่าเนาะ ทางหน้านี่ตัวเก่าเด้อ ศูนย์แล้วก็สามแล้วเจ็ดอยู่ทางหน้าไปเอาตัวเก่ามาออก ก็ซื้อบัตรปีก็บ่ถึกแล้วบัด แม่เนาะ
อืมค่ะ
บัตรปีก็บ่ถึกแล้ว ถึกถึกกินนี่ละพอพอยุดเอาคืนเบิดละ
มีเจ็บมือ
ซื้อยำใดพอพอยุดเอาคืนเบิด เราคืนนะสรุปเลย เราคืนเราคืน พูดประยุทธ์เอาคืนเบิด ซื้อยำใดก็ งวดต่อไปบัดเนาะ ทดลองออกงวดต่อไปบัด
แบบนี้เขาก็ได้ขายเนาะ
ธรรมดาเนาะ ธรรมดาธรรมดา อาจารย์บ่ได้ฟันเนาะหรือฟันอยู่ คิดคนละเจ็ดเข้มแล้วนี่
อ่ะหนูก็บ่ค่อยซื้อหรอกค่ะ
คนละสองเข้มเนาะ
ครบแล้วค่ะ
ครบเบิดแล้วค่ะ
ครบแล้ว ครบเข้มแล้วเนาะโอ้ใครเยอะแต่ครบเข้มแล้ว ไม่เกี้ยฟองเบียร์ ทำไม ไม่เกี้ยฟองเบียร์เมื่อกี้นี่ ขายบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้
แม่นค่ะเลขห้าเจ็ด
เกี้ยฟองเบียร์เมื่อกี้นี่ ฟองเบียร์ เอาใหม่เนาะเอาใหม่
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ ยังมาฟันฟันอย่างเดียวแหละฟันลูกชายเอา อะไรมาให้แล้วแว่น
ค่ะ เอาแว่นมาให้
โอ้แว่นแว่นแว่นมาให้
แว่นแม่ก็เอาเอาเสื้อนิ้วเสื้อนิ้วก้อยคือว่ามันบ่อยากล่มหนูก็เอาเสื้อคือเก่าแล้วแล้วมันขยายออก
อืม
แม่เลยว่าถ้าใส่บ่ได้แม่ก็จะเอาใส่คอก็ได้
ได้เนาะเดี๋ยวเนาะ ที่ได้เนาะซื้อบ่ได้ขายบ่ได้
แม่นค่ะ
ขายคือขายได้ก็เต็มเลยเนาะนี่
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดห้า
อ๋ออาจารย์ให้อันสุดท้ายบ่คะนี่หนูบ่ได้มาบ่
แม่น บ่ได้มาออกหรือมาอยู่
บ่มีเด้อค่ะบ่ได้ให้หนูตัวนี้เลย
โน่สงสัยเนาะ นี่
ให้หนูไปหั่น
ก็บ่ได้คือเก่าเนาะคือบ่ได้ขายบ่ได้คือเก่ามันมันน้ำหนักอัน
ค่ะ
อืมมันน้ำหนัก
เขาบ่ได้คืออันหนูอันตัวนี้
ก็บ่ได้คือเก่าแล้วเนาะแม่นหรอเจ้าบ่ขาย
ค่ะเขาจ่ายเขาบ่จ่ายอันนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันละ
แถวบ้านเรา
เอาเลยเอาเลย
หนูบ่ได้มาอ่าเอาอันนี้หั่นเพราะว่าอาจารย์เขียนให้หนูหันบ่แม่นตัวนี้ค่ะ
อืมเอาเลยเอาเลย มันคนละโต
ค่ะ
เอาใหม่บัด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ คนอยู่นอกคนโทรมาอยู่
โทรมาอยู่ค่ะ
โอ้โทรมาอยู่ กินสอบโต๊ะกับคนกัน
ชอบตกอยู่ค่ะ
โอ้สอบโต๊ะเนาะกิน โอ้ เอาคุณบ้านเก้าห้าโอ้ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ้านเนาะกับคุณเพื่อนคือกันเนาะ
อันคือกันค่ะ
โอ้เนี่ยตัวนี้นะตัวปัญหาเนาะ ซื้อบ่ได้เอาตั้ง
เพราะว่าหนูเฮหนูเฮงบอกเพิ่นเพราะว่า
ห้า
เด็กกระตูกว่าแหละบอกเพิ่น
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้ก็ ซื้อได้กัน ในการแล้ว ซื้อบ่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะรับชมรับฟังคลิปของรวยโชคนะคะก็ขอให้ซื้อขายมีกำไรนะคะโชคดีจนเป็นของทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมซื้อ
ไม่ได้ แค่ไทยก็ได้ทั่วไทยเนาะ
หวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ถูกกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางนะคะทดลองออกของพระอาจารย์แถวบ้านรวยโชคนะคะ
งามอยู่เนาะเจ็ดศูนย์งามอยู่
ท่านให้ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวทาง สลากนะคะกินแบ่งรัฐบาลทดลองออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ไม่มีใครร่วงรู้นะคะว่ามันออกตัวไหนนะคะก็ถ้ารู้ก็คงรวยกันไปแล้วนะคะก็ มีธรรมดานะคะธรรมดาก็คือ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะไม่มีใครเข้าทุกงวดไม่มีใครหลุดทุกงวดนะคะไม่มีใครร่วงรู้ด้วยว่าออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะก็ชอบก็ค่อยซื้อนะคะไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะคะก็ลงทุนอย่างมีสตินะคะ รวยโชคก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะแนวทางโชคลาภ ของพระอาจารย์ท่านนะคะ ท่านให้แนวทางทดลองออกนะคะทดลองออกในงวดวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะเอาไว้ไปประกอบการตัดสินใจหรือเอาไว้ดู กับของที่เราได้มานะคะเอาไว้ดูก่อนนะคะยังไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลงทุนนะคะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภนะคะแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำเสมอนะคะเป็นแนวทางเท่านั้น ก็ขอให้ โชคดีจงเป็นของทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรวยโชคนะคะ ก็ มีมาฝากทุกคนทุกท่านประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้ารวยโชคก็จะตาม ตัวเลขพระอาจารย์ท่านให้เหมือนงวดที่แล้วนะคะไม่ได้มาใกล้วันแล้วท่านให้ตัวใหม่นะคะ ก็ เหมือน สาม เก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ รวยโชคไม่ได้มานะคะมันก็เข้าสำหรับผู้ที่ได้มาติดตามนะคะหรือใกล้ๆวันรวยโชคมาติดตามนะคะเผื่อท่านเขียนตัวใหม่ให้หรือว่าอะไรยังไงนะคะเดี๋ยว เราจะติดตามโชคลาภของท่าน กันนะคะก็ ให้ทุกคนทุกท่านติดตามไว้นะคะติดตามรวยโชคไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะรวยโชคก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า หวยออกแล้วค่อยมาให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รวยโชคก็เพิ่งเห็นพร้อมคุณผู้ชมนะคะท่านบอกว่าท่านให้ท้ายๆนะคะรวยโชคไม่ได้ไปนะคะไปนานแล้วอันนี้ก็ มาใกล้ๆวันค่อยมานะคะถ้ามาเร็วมัน เหมือนมันไม่ตรงนะคะ อันนี้ใกล้ๆวันจะมาอีกรอบเผื่อท่านให้นะคะเผื่อท่านให้โชคลาภ ตัวใหม่หรือว่าจะย้ำตัวเดิมก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะก็ แนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็โชคดีจงเป็นของทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มีกำไรกันทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ